ดวงโดยรวมวันที่ 10 มกราคม 2568 ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ในวันที่ 10 มกราคม 2568 จากการพิจารณาดวงชะตาในวันดังกล่าวบ่งบอกว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะมีดวงชะตาที่ค่อนข้างสดใส มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการงานและการเงินดังนี้ การงานมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆ หรือความก้าวหน้าในหน้าที่การงานอาจได้รับมอบหมายงานสำคัญ หรือได้รับการเลื่อนตำแหน่งควรใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์อย่างเต็มที่ การเงิน ดวงการเงินค่อนข้างดีมีโอกาสที่จะได้รับเงินเพิ่มขึ้น หรือมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆ อาจได้รับโชคลาภเล็กๆ น้อยๆ แต่ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย ความรัก ความรักราบรื่นมีความสุขกับคนรัก หรือคนที่คุณแอบชอบอาจมีเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้น เช่น การได้ออกไปเดท หรือการได้รับของขวัญ สุขภาพ โดยรวมสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรดูแลเรื่องการพักผ่อนให้เพียงพอ สีมงคลและสีที่ควรหลีกเลี่ยง สีมงคล สีเงินสีเหลืองสีทองสีเหลืองอ่อนสีเหลืองทองสีเหลืองมัสตาร์ดสีเหลืองครีมสีเหลืองอำพัน สีที่ควรหลีกเลี่ยง สีดำสีน้ำตาลเข้มสีแดงเข้มสีม่วงเข้ม หมายเหตุ การทำนายดวงชะตานี้เป็นเพียงแนวทางในการพิจารณาเท่านั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น การกระทำของแต่ละบุคคลสภาพแวดล้อม และดวงชะตาเดิม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวันจันทร์ในวันที่ 10 มกราคม 2568 จากการพิจารณาดวงชะตาในวันดังกล่าวบ่งบอกว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์จะมีดวงชะตาที่ค่อนข้างผันผวน มีทั้งโอกาสดีและอุปสรรคที่ต้องเผชิญ ดังนี้ การงานอาจพบกับความเปลี่ยนแปลง หรือการโยกย้ายที่ไม่คาดคิด ควรปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ และเรียนรู้จากความผิดพลาดที่เกิดขึ้น การเงิน สถานการณ์ทางการเงินค่อนข้างมั่นคงมีความสุขกับรายได้ที่เพิ่มขึ้น แต่ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายที่เกินความจำเป็น ความรัก ความสัมพันธ์มีความสุขและเข้าใจกันดีอาจมีเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้น เช่นการได้ออกไปเดท หรือการได้รับของขวัญ สุขภาพ โดยรวมสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรดูแลเรื่องการพักผ่อนให้เพียงพอ คำแนะนำเพิ่มเติม การเสริมดวง การทำบุญกับพระสงฆ์การบริจาคเงินให้กับผู้ยากไร้การปล่อยปลาการปล่อยนก หรือการทำบุญตามกำลังศรัทธาจะช่วยเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้น การเสริมความมั่นใจ การสวดมนต์ หรือการปฏิบัติธรรมจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและจิตใจที่สงบ การระวัง ควรระวังเรื่องอารมณ์ที่หุนหันพลันแล่น และควรหลีกเลี่ยงการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของผู้อื่นมากเกินไป หมายเหตุ การทำนายดวงชะตานี้เป็นเพียงแนวทางในการพิจารณาเท่านั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น การกระทำของแต่ละบุคคลสภาพแวดล้อม และดวงชะตาเดิม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวันอังคารในวันที่ 10 มกราคม 2568 นั้น ดวงชะตาทั่วไปค่อนข้างสดใส มีพลังงานที่แข็งแกร่ง และความมุ่งมั่นสูง การงานมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างดีความมุ่งมั่น และความกระตือรือร้น จะนำพาให้คุณก้าวหน้าไปได้ไกล อาจมีโอกาสได้รับมอบหมายงานสำคัญ หรือได้รับการเลื่อนตำแหน่ง การเงิน ดวงการเงินค่อนข้างดีมีโอกาสได้รับเงินเพิ่มขึ้น หรือมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆ อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย ความรัก ความรักราบรื่นมีความสุขกับคนรัก หรือคนที่คุณแอบชอบอาจมีเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้น เช่น การได้ออกไปเดท หรือการได้รับของขวัญ สุขภาพ โดยรวมสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กน้อยจากความประมาท คำแนะนำเพิ่มเติม เสริมดวง การทำบุญกับพระสงฆ์การบริจาคโลหิต หรือการช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสจะช่วยเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้น เสริมความมั่นใจ การออกกำลังกายเป็นประจำและการแต่งกายด้วยสีแดงหรือสีส้ม จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ และดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ระวัง ควรระวังเรื่องอารมณ์ที่หุนหันพลันแล่น และควรหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาท สีมงคล แดงส้มชมพูสีที่ควรหลีกเลี่ยง ดำน้ำเงินเข้ม หมายเหตุ การทำนายดวงชะตานี้เป็นเพียงแนวทางในการพิจารณาเท่านั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น การกระทำของแต่ละบุคคลสภาพแวดล้อม และดวงชะตาเดิม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวันพุธในวันที่ 10 มกราคม 2568 นั้น ดวงชะตาโดยรวมค่อนข้างผันผวน มีทั้งโอกาสดีและอุปสรรคที่ต้องเผชิญ การงานอาจพบกับความไม่แน่นอนในเรื่องงานอาจมีการเปลี่ยนแปลงหรือต้องรับมือกับสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงควรมีความอดทนและปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ การเงินสถานการณ์ทางการเงินค่อนข้างผันผวนมีรายรับและรายจ่ายที่เกิดขึ้น พร้อมกันควรวางแผนการเงินให้รอบคอบและหลีกเลี่ยงการลงทุนที่เสี่ยงเกินไป ความรัก ความสัมพันธ์อาจมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อย แต่ด้วยความเข้าใจและการให้อภัยจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี สุขภาพ โดยรวมสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องความเครียดและควรพักผ่อนให้เพียงพอ สีมงคล เขียวสีที่ควรหลีกเลี่ยง ดำน้ำเงินเข้ม หมายเหตุ การทำนายดวงชะตานี้เป็นเพียงแนวทางในการพิจารณาเท่านั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น การกระทำของแต่ละบุคคลสภาพแวดล้อม และดวงชะตาเดิม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีที่ 10 มกราคม 2568 นั้น ดวงชะตาโดยรวมค่อนข้างสดใส มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหลายด้าน การงาน ความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะโดดเด่น และเป็นที่ยอมรับมีโอกาสที่จะได้ทำงานที่คุณชอบ และมีความสุขคุณอาจได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ในองค์กร การเงิน ดวงการเงินดีมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภหรือเงินก้อนโตอาจมาจากการลงทุน หรือการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆ ความรัก ความสัมพันธ์ราบรื่นมีความสุขกับคนรัก หรือคนที่คุณแอบชอบอาจมีเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้น เช่น การได้ออกไปเดท หรือการได้รับของขวัญ สุขภาพ โดยรวมสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรดูแลเรื่องการพักผ่อนให้เพียงพอ คำแนะนำเพิ่มเติม เสริมดวง การทำบุญกับพระสงฆ์การบริจาคเงินให้กับมูลนิธิหรือการปล่อยนกจะช่วยเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้น เสริมความมั่นใจ การสวดมนต์หรือการปฏิบัติธรรมจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและจิตใจที่สงบ ระวัง ควรระวังเรื่องอารมณ์ที่หุนหันพลันแล่น และควรหลีกเลี่ยงการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของผู้อื่นมากเกินไป สีมงคล เหลืองทองสีที่ควรหลีกเลี่ยง ดำน้ำเงินเข้ม หมายเหตุ การทำนายดวงชะตานี้เป็นเพียงแนวทางในการพิจารณาเท่านั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น การกระทำของแต่ละบุคคลสภาพแวดล้อม และดวงชะตาเดิม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวันศุกร์ในวันที่ 10 มกราคม 2568 นั้น ดวงชะตาโดยรวมค่อนข้างสดใส มีเสน่ห์ และความสามารถในการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต การงานมีเกณฑ์ได้รับโอกาสใหม่ๆ หรือความก้าวหน้าในหน้าที่การงานความสามารถในการเข้าสังคม และการสื่อสาร จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ ในด้านการงานได้เป็นอย่างดีอาจมีโอกาสได้เดินทางไกลเพื่อติดต่อธุรกิจ การเงิน ดวงการเงินค่อนข้างดีมีโอกาสได้รับเงินเพิ่มขึ้น หรือมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆ อาจได้รับโชคลาภเล็กๆน้อยๆจากการเสี่ยงโชค ความรัก ความรักราบรื่นมีความสุขกับคนรัก หรือคนที่คุณแอบชอบอาจมีเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้น เช่น การได้ออกไปเดท หรือการได้รับของขวัญ สุขภาพ โดยรวมสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องความเครียดและควรพักผ่อนให้เพียงพอ คำแนะนำเพิ่มเติม เสริมดวง การทำบุญกับพระสงฆ์การบริจาคเงินให้กับมูลนิธิที่เกี่ยวกับเด็กหรือการช่วยเหลือสัตว์จะช่วยเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้น เสริมความมั่นใจ การแต่งกายด้วยสีชมพูหรือสีม่วงจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ระวัง ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย และควรหลีกเลี่ยงการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของผู้อื่นมากเกินไป สีมงคล ชมพูม่วงสีที่ควรหลีกเลี่ยง ดำน้ำเงินเข้ม หมายเหตุ การทำนายดวงชะตานี้เป็นเพียงแนวทางในการพิจารณาเท่านั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น การกระทำของแต่ละบุคคลสภาพแวดล้อม และดวงชะตาเดิม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวันเสาร์ที่ 10 มกราคม 2568 นั้น ดวงชะตาโดยรวมค่อนข้างผันผวน มีทั้งช่วงเวลาที่ดีและช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับอุปสรรค การงานอาจมีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงาน หรือต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนในเรื่องของงาน ควรมีความอดทนและปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ การเงิน สถานการณ์ทางการเงินค่อนข้างผันผวนมีรายรับและรายจ่ายที่เกิดขึ้น พร้อมกันควรวางแผนการเงินให้รอบคอบและหลีกเลี่ยงการลงทุนที่เสี่ยงเกินไป ความรัก ความสัมพันธ์อาจมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อย แต่ด้วยความเข้าใจและการให้อภัยจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี สุขภาพ ควรดูแลสุขภาพให้ดีเป็นพิเศษ โดยเฉพาะระบบทางเดินอาหารอาจมีอาการป่วยเล็กๆน้อยๆ คำแนะนำเพิ่มเติม เสริมดวง การทำบุญกับพระสงฆ์การบริจาคโลหิต หรือการช่วยเหลือสัตว์จะช่วยเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้น เสริมความมั่นใจ การทำสมาธิหรือการออกกำลังกายจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและจิตใจที่สงบ ระวัง ควรระวังเรื่องอารมณ์ที่หุนหันพลันแล่น และควรหลีกเลี่ยงการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของผู้อื่นมากเกินไป สีมงคล ม่วงสีที่ควรหลีกเลี่ยง แดง หมายเหตุ การทำนายดวงชะตานี้เป็นเพียงแนวทางในการพิจารณาเท่านั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น การกระทำของแต่ละบุคคลสภาพแวดล้อม และดวงชะตาเดิม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร